เป็นอะไรหนอใจ ทำไมจิตใจยังเป็นเหมือนเดิม ทำไมยังไปให้เธอซ้ำ
ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา แจกแจกอะไรเอ่ยเราก็ไม่รู้นะคะ เราไม่รู้มันคืออะไร แต่คือแบบสวยมากเลยค่ะทุกคน เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะ แวะไปนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวแป๊บ ก็แวะไป ตรงนี้เลยนะ นี่นะคะทุกคนคือแบบ สวยมาก สวยปะ ตั้งใจเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้ เดี๋ยวเรานะคะทุกคนเราก็ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ทางเข้าก็จะอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจก ไอ ดี ท้ายคลิปนะ เราไม่ได้มาแจกแค่หนึ่งหลังนะ เรามาแจกสองหลัง นี่ ก็จะแบบ สวยมาก ถ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน อะไรเนี่ยเข้าไม่ได้เหรอ ตอนทำอ่ะไม่รู้มัน เข้าได้ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็ไปดูทางนู้นกันเลยค่ะ นี่ ที่จริงอ่ะ ตรงนี้มันไม่มีอะไรหรอก เนี่ยมันไม่มีอะไรนะ เนี่ยไม่มีอะไร ลงไปเลยค่ะทุกคน อยากตกแต่งอยู่นะคะ แต่ของมันหมด เออ ของมันหมด มันก็เลยตกแต่งไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะ สวยปะ ขึ้นไปเลย ตรงเนี้ย อันนี้จะต่ำนิดนึง แต่พอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็สามารถจัดท่านั่งได้ นี่ ก็จัดท่านั่งได้มีแค่นี้นะคะ อุปกรณ์มันไม่พอ ที่จริงอ่ะอยากได้แบบไม่จำกัด ตรงนี้ทุกคนอย่าคิดที่จะไปนั่งนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ ไม่เอานะคะ ไม่เอาด้วย ตรงนี้ก็ธรรมดา ตรงนี้ก็ธรรมดา นะคะทุกคน เรามาแจกสองหลัง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ไปดู ไอ ดี กันดีกว่า ไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี กันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดู ไอ ดี กัน โอเคค่ะ รอนะคะ รอ นี่นะคะก็คือ ไอ ดี เลย ใครจะเอา ไปก็ได้นะคะ ไม่ว่าเพราะว่าเรามาแจกนะคะ โอเค ไปดูบ้านหลังที่สองกันเลย หลังที่สอง นี่นะคะทุกคนบ้านชมพูค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลยค่ะ เว็บไปนะคะเว็บ นี่ไม่ได้สร้างเองนะ นี่ไม่ได้สร้างเอง ก็ แบตใกล้หมดแล้วเนี่ย นี่ โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นสอง เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ โอเค ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนด้านล่างก็มีแต่เราไม่ให้ดู เราขี้เกียจ นี่ ที่นอนของเรานะคะ นี่คือที่นอนของเรา แล้วตรงนี้เออ ที่นอนของพ่อแม่ อ่ะ ถ้าเป็นน้องล่ะ น้องก็นอนด้วยเรา อ่ะแค่นี้ พี่เจมก็มาชมวิวได้เลย เอาแค่นี้ นี่นะ ไปดูไอดีกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ไอดีก็กดมาเหมือนเดิม เฮ้ย นี่ คือไอดีของบ้านชมพู่นะคะ ก็เอาไปได้เลย ไม่ว่ากัน นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเราจะแจกอีกหลังหนึ่งดีกว่า อีกหลังหนึ่งก็อยู่ที่โรงเรียนนะ อีกหลังหนึ่ง ก็จะเป็นหอในโรงเรียนนะ แต่มันไม่ใช่หอหรอก ตั้งชื่อเอา อยู่ในโรงเรียนแล้ว เราไปดูกัน ถึงแล้วถึงแล้ว ขึ้นไปเลย โอเค คือแบบสวยนะ ไม่ได้สร้างเอง ไม่ได้สร้างเองแต่ทำเอง โอเคค่ะ ไปดู ไม่ได้สร้างเองแล้วก็ไม่ได้ทำเองด้วย รู้ไหมเราเอามาจากไหน เรามาจาก เนี่ยเราเอามาจากเนี่ยแบบ ตรงเนี้ยเราเอามาจากตรงนี้นะคะทุกคน มันมีอีกเยอะเลยแล้วก็เซฟมา แต่มันเซฟไม่ได้เซฟได้แค่อันนี้ อ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ ดูไอดีดูไอดี นี่นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวที่เหลือก็ ก็จะแจกวันวันไหนไม่รู้แหละ ที่เหลือก็จะแจกให้หมดเลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนบ๊ายบาย